สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้ นายพุทธพงษ์สันวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเรื่องร้องเรียน การทิ้งขยะมูลฝอยเกลื่อนกลาด ก่อให้เกิดความสกปรก สิ่งปฏิกูลส่งกลิ่นเหม็นรบกวน ผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงชุมชนนกแลหมู่ที่สอง ตำบลแม่ระมาด เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายฝนก้อนแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรี พร้อมด้วย นางสาวยุรานีนามกร ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ได้ดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาดดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนวัดความดัน สอง สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิแผ่เมตตา เดินจงกรม สาม ทำกายบริหาร สิบ นาที สี่ ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของกองช่าง โดยนายธนากรทวีคูณ นายช่างโยธาชำนาญงาน เทศบาลตำบลแม่ระมาด ห้า สรุปผลการจัดบูธนิทรรศการสุดยอดของดีอำเภอแม่ระมาด โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว หนาวนี้ที่แม่ระมาด และ หก ตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือน ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด เมื่อวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานของกองช่าง ซึ่งได้ดำเนินการขุดลอกรางระบายน้ำที่อุดตัน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง และสิ่งปฏิกูลส่งกลิ่นเหม็นรบกวน ชุมชนดอนมูลหมู่ที่สาม ตำบลแม่ระมาด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกา นางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วย เจ้าหน้าที่จากการประชาสัมพันธ์ สำนักปลัดเทศบาล ได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานของตำรวจ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพูนนาย สถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้ร่วมต้อนรับ นายอิทธิสิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งได้เดินทางมาตรวจราชการพื้นที่จังหวัดตาก ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่จะเรา คณะทำงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นำโดยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน และเจ้าหน้าที่จากกองการศึกษา ได้ติดตามตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ตามมาตรการป้องกันการทุจริตงบประมาณค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียน โดยในวันอังคาร ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ณ โรงเรียนบ้านแม่ระมาดราชบำรุงหมู่ที่สี่ วันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ โรงเรียนบ้านห้วยนกแลหมู่ที่สอง และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้ นายพุทธพงษ์สันวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข นำเจ้าหน้าที่ จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการสำรวจและขึ้นทะเบียนสุนัขและแมว เพื่อขอรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนสันเก้ากอมหมู่ที่หก ณ ตลาดชุมชนสันเก้ากอม และในเวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ชุมชนดอนแก้ว ณ ศาลา เอส เอ็ม แอล หมู่ที่หก และในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนศรีบุญเรืองหมู่ที่สี่ ณ วัดศรีบุญเรือง และในเวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ห้า ณ ศาลา เอส เอ็ม แอล หมู่ที่ห้า ตำบลแม่ระมาด วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ คณะครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้จัดกิจกรรมประเมินพัฒนาการเด็ก ตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กปฐมวัยได้แก่ หนึ่ง พัฒนาการด้านร่างกาย สอง พัฒนาการด้านสติปัญญา สาม พัฒนาการด้านอารมณ์ และ สี่ พัฒนาการด้านสังคม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดล้าง ทำความสะอาดถนน รางระบายน้ำ ส่งน้ำอุปโภคบริโภค และรดน้ำต้นไม้ ภายในเขตเทศบาล และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ จากงานสวนสาธารณะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการเก็บกวาดใบไม้กิ่งไม้ รดน้ำต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณฌาปนสถานวัดดอนแก้วหมู่ที่หก ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก